นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปเรามาจะเปล่งกล่าวนำนะพวกเราก็เปล่งกล่าวตามให้เสียงอันดังกระหึ่มไปทั่วโลก พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง กราบนมัสการพ่อครูหรือพ่อท่านสมณโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรม ญาติโยมผู้มีความสนใจใฝ่ ในการทำนุบำรุง รักษา สถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ทุก ชีวิต วันนี้อาตมาได้รับนิมนต์มาเทศน์ เป็นเวลาสามสิบนาทีโดยประมาณ ก็ขอแสดงความขอบคุณ เจ้าหน้าที่เวทีที่ช่วย กำกับเวลาให้ รู้สึกอาตมาจะภาคภูมิใจมากที่เป็น นักบรรยายเพียงรูปเดียวกำมังผู้เดียวกำมัง ที่ขอร้องให้เจ้าหน้าที่ ช่วยเขียนเวลาจบให้อาตมาทุกครั้งด้วย และอาตมาก็จะจบตามเวลา อาตมาไม่อยากจะคำนวณเวลาเองนะเพราะว่ามันจะทำลายสมาธิการบรรยาย ก็เลยบอกเจ้าหน้าที่ทุกครั้งว่า กรุณาเขียนเวลาจบให้อาตมาทุกครั้ง และอาตมาก็จะจบตามนั้นบางวันท่านให้เวลาอาตมาเป็นชั่วโมง อย่างวันนี้ให้เวลาอาตมาครึ่งชั่วโมงอาตมาก็ยินดีเพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ ที่จะต้องมี ผู้ปราศัยบนเวทีเนี่ยมาก อาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุทุกท่านที่ร่วมเป็นผู้ปราศัยด้วย พูดถึงเรื่อง วันพรุ่งนี้เนี่ย ซึ่งเป็นวันบางคนใช้คำพูดว่าเป็นวันตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ บางคนใช้คำพูดว่าเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตกลงเราจะใช้คำไหนจึงจะถูกต้องล่ะเนี่ย หนึ่งใช้คำว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญกับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคำไหนถูกต้อง ถูกต้องทั้งสองคำใช่ไหม แต่อาตมาเปิดดูแล้วก็เคยฟังคนแนะนำมาแล้ว ว่าถ้าจะพูดให้ถูกต้องต้องใช้คำว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งผูกพันกับทุกองค์กร ผูกพันกับทุกทุกองค์กรเพราะฉะนั้น ความอยู่ความรอดของนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคำนี้วินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญ โดยประการทั้งปวงเมื่อสักครู่นี้เราฟัง พี่น้องคปท.ทอล์ก มาพูดว่า เราก็จะต้อง ทำใจให้พร้อมยอมรับในทุกสภาพ ที่คำวินิจฉัยออกมาเนี่ย ดังที่อาตมาเคยอ้างถึงคำของรัชกาลที่หก ซึ่งดูเหมือนว่าพระองค์จะ แปลมาจากวรรณคดีต่างประเทศของอังกฤษน่าจะเป็นเวนิสวานิสนี่แหละ ที่กล่าวไว้ว่าอันกระแสแห่งยุติธรรมมา ยากจะหาความเกษมเปรมใจ ก็ถ้าคำบกพร่องบางจุดก็ขอได้โปรดแก้ไขด้วย อันกระแส แห่งยุติธรรมมา ยากจะหาสุขเกษมเปรมใจ จริงๆจะเป็นอย่างไรก็เป็นไปตามนี้ ตกหล่นเล็กน้อยก็แก้ไขกันไป คือหมายความว่าคำตัดสินของศาลเนี่ย ย่อมไม่เป็นที่ถูกใจของทุกทั้งสองฝ่าย คือมีหนึ่งฝ่ายผู้ร้อง กับ ฝ่ายผู้ถูกร้องโปรดสังเกตนะศาลจะใช้คำนี้ใช้คำว่าฝ่ายผู้ร้องกับฝ่ายผู้ถูกร้อง เพราะฉะนั้นถ้าตัดสินเป็นไปตามฝ่ายผู้ร้องผู้ร้องก็จะสุขเกษมเปรมใจ ในขณะที่ผู้ถูกร้องก็จะทุกข์ ทมระทมทุกข์ตรมและทมใจก็คือไม่สุขเกษมเปรมใจถูกต้องไหม แต่ถ้าเป็นไปในทาง ความปรารถนาของฝ่ายผู้ถูกร้อง ก็จะไม่เป็นที่สุขเกษมเปรมใจของผู้ร้องและฝ่ายสนับสนุนผู้ถูกร้องจริงไหม อย่างอาตมาเนี่ยถามว่าอาตมาอยู่ฝ่ายไหน อาตมาอยู่ฝ่ายสนับสนุนผู้ร้อง ไม่ไม่ใช่อยู่ในฝ่ายสนับสนุนผู้ถูกร้อง ถ้าใจอาตมานะ อันนี้ไม่ได้พูดกดดันศาลนะ ถ้าใจอาตมาอาตมาก็อยากจะให้มติ ของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเป็นเก้าต่อศูนย์นะ อาตมาต้องการแบบนั้นแต่นี่คือความต้องการส่วนตัวของเราซึ่งไม่มีผลนะ ความต้องการของอาตมาไม่มีผลใดๆต่อให้โยมทั้งหลายในประเทศไทยนี้ประมาณ เจ็ดพัน ล้านคน ต้องการเหมือนอาตมาหมดก็ไม่มีผลแต่ประการใดยกยกเว้นเก้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย นะ เพราะณขณะนี้เราต้องมอบความไว้วางใจให้กับเก้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เริ่มตั้งแต่ท่านประธานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบวก คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีกแปดรวมเป็นเก้า จริงๆเราก็ต้องการที่อาตมาพูดว่าอาตมาต้องการเก้าต่อศูนย์เนี่ย อาตมาต้องการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยถ้าไม่ได้สิบ ก็เอาห้าก็ได้ขอโทษถ้าไม่ได้เก้าก็เอาห้าก็ได้ โยมเคยได้ยินไหมอาตมาได้ยินคำพูดของอดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งท่านบอกว่าไม่ได้สิบก็เอาสี่ อาตมาว่าแม่ สอบตกนะ ไม่ได้สิบเอาสี่นี้สอบตก อาตมาไม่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 ต้องการสอบตกนะ อาตมาขออนุญาตแบบนี้ได้ไหมถ้าไม่ได้เก้าก็ขอห้าก็แล้วกัน โยมตกลงกับอาตมาไหม นั่นแหละแต่ไม่มีผลอะไรนะ เพราะว่าเราต่อให้เป็นไปตามความต้องการขอโทษต่อให้เราต้องการขนาดไหนอย่างไรเนี่ยก็ไม่มีผลใดๆเพราะเราไม่ต้องการจะไปแทรกแซงศาลอยู่แล้ว เราไม่ต้องการไปกดดันศาลอยู่แล้ว เราไม่ต้องการจะไปบีบคอบังคับให้ศาลต้องทำอย่างเราอะ เราไม่มีมาตรการใดๆในการทำสิ่งนั้นนอกจากจะพูดไปตามใจของเราอะซึ่งมันก็ไม่มีผลต่อต่อการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่ประการใดแม้อาตมาจะพูดว่าอาตมาต้องการเก้า หรืออย่างแย่สุดก็คือต้องการห้า <laughs> ก็ไม่มีผลแต่ประการใดอ่ะเพราะนั้นก็ขอให้พี่น้องเราจงทำใจร่มๆทำใจดีๆอะเนาะ เอ อาตมาเขียนบทกวีไว้ไม่ได้เอาขึ้นมา แล้วอาตมาก็ก็บอกกับใหม่เสมอว่าช่วย กด Google และพิมพ์คำว่าโอวาทสมเด็จโตให้หน่อยอาตมาจะขึ้นมากล่าวในรายการวันนี้ คืออาตมาอยากจะให้โอวาทคำสอนสมเด็จโตเนี่ย เป็นคำสอนที่กล่อมใจพวกเราสมเด็จโตเป็นพระภิกษุที่ได้รับความเคารพนับถือจากประชาชนคนไทยมากรูปหนึ่งนะ อาตมาเองพูดเองเนี่ย
มีเยอะมากเลยครับ
เออ
มีหลายหลายบทมาก
เอาเถอะ เอาเออเอาเถอะเอาขึ้นมาก็แล้วกันเดี๋ยวอาตมาเลือกเองเนาะ หนุ่มเขาบอกว่ามีมากเลยมีหลายบทเลย เดี๋ยวอาตมาจะเลือกเองก็แล้วกัน นะเถอะ โอวาทสมเด็จโตเนาะ นะเดี๋ยวอาตมาจะขออนุญาตกด อ๋อ เอ่อก็ เอ่อก็เอา Google สิหนุ่ม ให้พิมพ์คำว่าเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าโอวาทสมเด็จโตจริงๆอาตมามีอยู่แล้วแต่มันอยู่ในเครื่องโทรศัพท์อาตมา พออยู่ในเครื่องโทรศัพท์อาตมาเนี่ย ตอนนี้อาตมาใช้เครื่องโทรศัพท์ ถ่ายทอด Facebook Live แล้วก็ถ่ายทอดรายการวิทยุโทรทัศน์อยู่ก็เลยใช้ไม่ได้ก็เป็นความบกพร่องอาตมาเนี่ยปกติอาตมาจะต้อง อาตมาจะต้องพกสองเครื่องอีกเครื่องหนึ่งสำหรับกดข้อมูลอีกเครื่องหนึ่งสำหรับถ่ายทอดสัญญาณสด วันนี้เอามาเครื่องเดียวก็เลยต้องอาศัย โอวาทสมเด็จโตมาและมาและเป๊ะเลยขอบคุณมากใหม่เสมอจนสุขสำราญ โอวาทสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีฟังเนาะ ลูกเอ๋ย ก่อนที่จะเที่ยวไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีของคนอื่นมาช่วย ฟังนะ โอ้ล้ำลึกเลยหลวงพ่อโตสมเด็จโตขรัวโตเนี่ย ลูกเอ๋ย ก่อนที่จะเที่ยวไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอจึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด ฟังนะ มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอดเพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เที่ยวไปขอยืมมาจนล้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมดนั่น สำนวนคำสอนหลวงปู่โตขรัวโตสมเด็จโตเนี่ย ไม่ธรรมดานะร่วมสมัยนะ สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนชาวบ้านเนาะ สมเด็จโตไม่ได้สอนธรรมะแบบชนิดที่เรียกว่ายากต่อการทำความเข้าใจแต่ประการใด เพราะหนี้สิน ในบุญบารมีที่เที่ยวไปขอยืมมาจนล้นตัว เมื่อทำบุญกุศลได้บารมีมาก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมดไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า หมั่นสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลาเทพเจ้าองค์ใด จะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลาทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า อัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา อัตตาหิสุทันเตนะ นาถังลปติทุลพัง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ บุคคลที่ฝึกตนเองดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งอันประเสริฐที่หาได้ยากอย่างยิ่ง พวกเราช่วยสาธุสามครั้งให้ดังกระหึ่มหน่อยแล้ว สาธุ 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 คำสอนขรัวโตขอบคุณมากไม่เสมอ ที่กรุณา ช่วยเปิดให้อาตมาดู จริงๆไม่เสมอเนี่ยอย่าว่าแต่อาตมาขอเลย อาตมาพูดเรื่องใดไปแม้อาตมาไม่เอ่ยปากขอ เขาก็จะเปิดมาสนับสนุน บางทีอาตมาพูดพระไตรปิฎกเนาะ ไม่เสมอนั่งอยู่ในรายการเดียวกันกับอาตมาเนี่ย ไม่เสมอก็เปิดพระไตรปิฎกขึ้นมาสนับสนุนคำพูดของอาตมา อย่างน้อยก็ทำให้ช่วยรับรองว่าที่อาตมาพูดไปนั้นถูกต้องเพราะมีคำรับรองในพระไตรปิฎกแล้วอันนี้ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรนะ คือช่วย ช่วยหาข้อมูลมาสนับสนุนคำพูดของอาตมา ไม่เสมอเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่อาตมาถือว่าเป็นกัลยาณมิตรเพราะว่าเวลาอาตมาขาดตกบกพร่อง มีความบกพร่องอะไรเนี่ยเขาจะไปบอกโดยที่ไม่ไม่กลัวว่าอาตมาจะโกรธซึ่งเขาเข้าใจถูกต้องแล้ว ว่าเวลาไปบอกไปเตือนอาตมาเนี่ยอาตมาไม่โกรธเลย อาตมาไม่หงุดหงิดไม่รำคาญเลยไม่มีความรู้สึกไม่ชอบในใจแม้สักนิดเดียวเลยอันนี้อาตมาบอกตรงๆนะ เมื่อกี้เนี่ยอาตมานั่งเขียนหนังสืออยู่ที่หน้า เสด็จเตี่ยเนี่ยปรากฏว่า โต๊ะที่นั่งเขียนมาเนี่ยอาตมานั่งไม่เรียบร้อยไม่เสมอไปเตือนอาตมาถึงที่โต๊ะเลย อาตมารู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะจะบอกให้นะ อาตมารู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นอาตมาก็กำหนดว่าเออ เราเนี่ยแม่เขียนแบบนี้ควรจะเขียนหันหน้าเข้าหา เสด็จเตี่ยไม่ควรจะเขียนหันหน้าเข้าหาโยม <laughs> เพราะบางทีเราก็นั่งไม่ค่อยเรียบร้อยอะเนาะเนี่ยเขาไปเตือนอาตมาอาตมาจะชอบมากนะคนเตือนเนี่ย
ทดสอบ
ไม่ว่าจะเตือนถูกเตือนผิดไม่ไม่จำเป็นต้องเตือนถูกหรอก
ทดสอบ
สมมติว่าคนมาเตือนอาตมาเขาเข้าใจผิดแล้วเขามาเตือนอาตมาอาตมาก็ฟัง คำเตือนของคนนั้นเพราะว่าอาตมาได้ดีมาเนี่ยเพราะว่าเพราะท่านเพราะท่านสมณะโพธิรักษ์สอนแบบนี้ แล้วเพราะท่านสมณะโพธิรักษ์ไม่ใช่แค่สอนอย่างเดียวนะ ท่านทำเป็นแบบอย่างแก่อาตมาเนี่ยโอ้ท่านทำได้ดีกว่าอาตมาด้วยทำได้ดีกว่ากันเยอะ
ทดสอบทดสอบ
อาตมาเพียงอาตมาเพียงแต่เดินรอยตามท่านแค่นั้นเอง
เรียนเรียนถามท่านจันทร์นะครับขออนุญาตแทรกนิดหนึ่ง
อ่า เชิญ
คือที่ท่านจันทร์ได้กรุณานำคำสอนของสมเด็จโตมาเล่าให้เราฟังผมก็นึกถึงเรื่องของ ผู้ผู้หนึ่ง ที่เขาลงอวยพรคุณอุ๊งอิ๊ง
นั่น
บอกว่าถ้าพระสยามเทวาธิราชมีจริง
ถ้าพระสยามเทวาธิราชมีจริง
ขอให้คุณอุ๊งอิ๊งผ่านอุปสรรคในวันพรุ่งนี้
จริงๆไม่ควรพูดแบบนี้เพราะว่า
ขอได้ไหมครับ
จริงๆถ้าเขาพูดแบบนี้เนี่ยนะอ้าว ถ้าพระสยามเทวาธิราชมีจริงอะนะขอให้อุ้งอิงจงรอดพ้นจาก การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพูดแบบนี้แสดงว่าคุณคุณกำลังเอาพระสยามเทวาธิราชเป็นตัวประกัน พอพอจะเข้าใจไหม พระสยามเทวาธิราชเนี่ยเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ถ้าคุณพูดแบบนี้แสดงว่า ถ้าอุ้งอิงไม่รอดก็แสดงว่าพระสยามเทวาธิราชไม่มีจริงอะสิ คุณพูดได้ไงอ่ะ พระสยามเทวะ พระสยามเทวาธิราชมีจริงไม่ว่าอุ้งอิงจะรอดหรือไม่รอดเข้าใจไหม เพราะพระสยามเทวาธิราชเนี่ยนั่งอยู่ในจิตใจของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศอ่ะ ถูกต้องไหมโยม แล้วจริงๆ อุ้งอิงจะรอดหรือไม่รอดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะไปบนบานศาลกล่าวแบบนั้น เพราะว่าการบนบานศาลกล่าวแบบนั้นเนี่ย มันเป็นการกระทำมันมันเป็นการนำของสูงอ่ะ มามาเทียบกับคนแบบอุ้งอิงอ่ะ คิดดูก็แล้วกันว่าคนแบบอุ้งอิงเนี่ยซึ่งคุณภาพของเธอประมาณนี้ เราจะเอาสิ่งสูงแบบพระสยามเทวาธิราชเนี่ย มาบนบานศาลกล่าวแล้วก็พูดในทำนองนี้ มันจะเป็นการนำของสูงมาต่ำไปยอมเห็นด้วยกับอาตมาไหม เป็นการนำของสูงมาต่ำซึ่งเป็นจะจะบอกว่าเป็นการการลบหลู่อย่างที่โยมว่าเนี่ย มันก็เป็นไปได้มันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะควรโดยประการทั้งปวงอ่ะ มันเป็นข้อบ่งชี้ว่าคนที่พูดแบบนี้เนี่ยเป็นคนที่มีภูมิต่ำ โยม เป็นคนที่มีภูมิต่ำ อาตมาขออนุญาตพูดอีกครั้งหนึ่งนะเป็นคนที่มีภูมิต่ำ ไม่ใช่เป็นคนที่มีภูมิธรรมแต่ประการใดอาตมาไม่ได้ว่าใครนะโยมนะ อาตมาถือว่าเป็นคนที่มีภูมิต่ำ อาตมาอยากจะฝากบอกกับพี่น้องตามคำปรารภของคุณใหม่เสมอจนสุขสำราญให้ได้รับรู้ความจริงตามความเป็นจริงว่า มนุษย์เราเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่กรรมแบบสมเด็จโตไง ถ้าคุณไม่ได้สร้างบุญบารมีไว้นะคุณจะไปขอบุญบารมีพระองค์นั้นองค์นี้ให้ช่วยคุณนะ แม้ที่สุดจะไปขอบุญบารมีจากพระสยามเทวาธิราชอะไรก็แล้วแต่ให้ช่วยคุณนะถ้าคุณไม่ได้สร้างบุญบารมีไว้ก่อนเนี่ย มันก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการได้ เนาะแต่มนุษย์เราส่วนใหญ่เนี่ยจะไปขอบุญบารมีจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเนี่ยให้ช่วยโดยที่ตนเองขาดอัตตาหิอ้าวเติมคำสิ อัตตาหิอัตโนนาโถ แปลว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งแก่เราได้ อย่างอุ้งอิงเนี่ยเธอไม่ได้สร้างคุณงามความดีไว้จนเป็นที่ประจักษ์เลย เนาะเธอไม่ได้มีจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์เลย เธอเป็นเพียงแค่ลูกสาวคนเล็กที่เกิดมากับพ่อที่ได้เงินมาโดยมีการตั้งคำถาม จากประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะนะ ว่า เงินที่ได้มาเนี่ย ดูจะเป็นเงินที่ไม่บริสุทธิ์เนาะ แล้วก็จริงๆศาลก็ตัดสินแล้วด้วยเนาะจนถึงขนาดยึดทรัพย์หลายหมื่นล้านตามที่ปรากฏมาปรากฏว่าโยม กรรมเนี่ย มีจริงนะ เงินที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยเมื่อคุณเอามาเลี้ยงลูก ลูกแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง นะลูกลูกคนที่หนึ่งลูกชาย นั่นแหละเป็นแบบนั้นลูกคนที่สองลูกหญิง ลูกคนที่สามลูกหญิง นะโยมไปเติมคำเอาเองอาตมาขออนุญาตไม่พูดก็แล้วกันเพราะนั้นขอยืนยันว่าบุญบารมีเนี่ยเราต้องสร้างเอง นะอ้าวดูอย่างแม่ทัพภาคที่สองอะนะ ได้สร้างบุญบารมีจนกระทั่งปัจจุบันนี้ กลายเป็นฮีโร่ของคนไทย ในขณะที่แม่ทัพภาคหนึ่งซึ่งอยู่ติดติดกันนะ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะเราไม่บอกว่าใครดีกว่าใครอะนะแต่ปรากฏว่ากรรมเป็นอันทำสิ่งที่เราทำก็เป็นเครื่องชี้วัดคุณภาพของเราอะ ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ย วีระสมความคิดไปฟ้อง ไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และ แม่ทัพภาคที่หนึ่ง เนาะ นะคุณวีระสมความคิดเนี่ยจริงๆวีระแปลว่ากล้านะจะบอกให้นะ คนกล้าเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นที่ชอบใจของคนหลายๆคน อาตมาฝากบอกโยมให้ก็ได้ หลายคนจะไม่เคยชอบวีระสมความคิด ฟังเอ่อฟังเขาพูดแล้วรู้สึกไม่ค่อยสมความคิดเท่าไหร่อะ แต่อาตมาว่านักการเมืองบางคนที่ถูกศาลตัดสินเนี่ยเว้นวรรคทางการเมืองห้าปี ก็ด้วยการฟ้องร้องจากวีระสมความคิด โยมจำได้ไหม มีใครคนหนึ่งที่ถูกวีระสมความคิดฟ้องร้องแล้วก็ต้องพักการเมืองไปห้าปีเป็นอย่างน้อย อ่ะเถอะท่านตายไปแล้วเราก็ไม่ต้องไปฟื้นฝอยหาตะเข็บก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นในช่วงสองนาทีที่เหลืออยู่เนี่ย อาตมาจะขออนุญาตบอกกล่าวกับพี่น้องว่า เรา นำคำสมเด็จโต มากล่าวในฐานะที่ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปหนึ่ง แม้ไม่ได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จโตเนี่ยท่านเลือกที่จะทำอะไรมากกว่าที่จะเป็นอะไร ที่สุดท่านไม่ได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชแต่กลายเป็นพระที่นั่งอยู่ในใจของประชาชนคนไทยเป็นอันดับต้นๆของสยามประเทศกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ วันที่สามสิบ เนาะ วันที่สามสิบที่จะถึงนี้วันเสาร์ อาตมาจะไปเทศหน้า รูปหล่ออนุสาวรีย์สมเด็จโตพรหมรังสีที่วัดระฆังโคสิตาราม พระผู้ใหญ่วัดระฆังโคสิตารามเนี่ยอนุญาตให้เรายืมเก้าอี้ มาใช้ต้อนรับญาติโยมที่จะไปฟังเทศ หน้าอนุสาวรีย์สมเด็จโตพรหมรังสี ต้องกราบขอบคุณพระผู้ใหญ่วัดระฆังโคสิตารามด้วย ท่านเปิดโอกาสแล้วก็ให้พวกเราเลี้ยงอาหาร นะวัดระฆังโคสิตารามเนี่ยเปิดโอกาสให้พวกเราเลี้ยงอาหารมังสวิรัติแก่คนที่ไปฟังเทศเรื่อง ประวัติและปฏิปทาคำสอนสมเด็จโต วันหลังจากวัน หลังจากวันศาลรัฐธรรมนูญหนึ่งวันนะวันรุ่งขึ้นอาตมาก็จะเตรียมฉลองแล้วโยมเอ้ย อาตมาเตรียมฉลองแล้ว ฉลองชัยชนะของประเทศไทย อาตมาเตรียมฉลองชัยชนะของประเทศไทย วันรุ่งขึ้นคือวันที่สามสิบ อาตมาจะไปเทศหน้ารูปหล่อสมเด็จโต หันหน้าเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ เราจะนำความไม่ดีไม่งามต่างๆเนี่ย ฝากไปกับแม่น้ำเจ้าพระยาให้ไหลลงทะเลมหาสมุทรไปหมดเลยทีเดียวอะตั้งใจแบบนั้นและญาติโยมจำนวนหนึ่งที่จะลงเรือเนี่ย ก็จะไปฟังเทศเรื่องสมเด็จโต ญาติโยมที่ไม่ได้ลงเรือเนี่ยก็จะไปฟังเทศเรื่องสมเด็จโต คือใครที่ลงเรือฟังธรรมหรือไม่ลงเรือฟังธรรมเนี่ยเวลาประมาณสักแปดโมงเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ยก็จะไปฟังธรรมะตอนยามเช้าแสงแดดกำลังอุ่นๆส่องมาแล้วก็จะมีเลี้ยงอาหารพวกเราอะไม่ว่าจะล่องเรือหรือไม่ล่องเรือก็ตามเลี้ยงอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยอ้าวสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพอดีพอดีฮะ รู้สึกเจ้าหน้าที่จะเขียนอาตมากำหนดสามสิบ เจ้าหน้าที่กำเขียนไว้ว่าอะไรเนาะลืมไปแล้ว เนี่ยท่านจันทร์เป็นอย่างเงี้ยโยมไหม แต่รู้สึกจะสามสิบห้ามั้งอ๋อขอโทษท่านเขียนว่าสามสิบห้า อาตมากำหนดเป็นสามสิบนั่นเหลือเวลาอีกสี่นาที เอางี้ อาตมาอยากจะฝากบอกกับพี่น้องว่า สมเด็จโตเนี่ยเป็นพระที่มีปฏิปทาและคำสอนดี ตามที่อาตมาได้นำมาเล่าให้พี่น้องของเราฟังไว้แล้วอาตมาพูดสักกี่ครั้งก็บารมีความน่าเชื่อถือไม่สู้สมเด็จโตแน่นอนอาตมาก็เลยเลือกนำโอวาทธรรมสมเด็จโตเนี่ย มากล่าวให้พวกเราฟังว่าลูกเอ๋ยลูกจงสั่งสมบุญบารมีของลูก อย่าพยายามเอาบุญบารมีของพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใด มาเลยเพราะ ถ้าลูกทำบุญบารมีใดๆแล้วเนี่ยลูกก็จะต้องไปใช้หนี้ที่ไปเอาบุญมาใช้ล่วงหน้า นะประมาณนั้นน่ะสำนวนที่พวกเราฟังเมื่อกี้เนี่ยก็ชัดเจนแล้ว อาตมาก็พูดเฉพาะความทรงจำของอาตมาเนี่ยซึ่งไม่เต็มร้อยแน่นอน อยากจะให้พวกเราเนี่ยจงสร้างบุญด้วยตัวของเราเองแต่จริงๆบุญเนี่ยคือการชำระกิเลสพวกเราจำไว้นะ บุญเนี่ยคือการชำระกิเลส และถ้าเราได้มีโอกาส นำพาตนไปสู่การชำระกิเลสเนี่ยเราก็จะได้สั่งสมบุญจริงๆบุญเนี่ยคือการชำระ คือการทำให้เบาบางไป อย่างถ้าสักทักษิณแพทองธารทำบุญ ถ้าฮุนเซน กับฮุนมาเน็ตทำบุญเนี่ยเขาจะต้องตัดกิเลส จึงจะได้ชื่อว่าเป็นบุญถ้าเขาทำคุณงามความดีในระดับอ้าว อ้าวถ้าทำความดีในระดับอลงกตเนี่ยอันนี้ไม่เรียกว่าเป็นบุญ เข้าใจไหมโยมไปทำบุญกับอลงกต ติขะปัญโยเกรียงไกรเพชรแก้วเนี่ยอันนี้ไม่เรียกว่าเป็นการทำบุญเรียกว่าไปโดนหลอก โดนจิ้งจอกหลอกลวงนะจริงไหมโยมโดนจิ้งจอกหลอกลวงและหลอกลวงมาตั้งสี่สิบกว่าปีนะ คิดดูก็แล้วกันอาตมาก็ถูกหลอกด้วยในตอนแรกๆทักษิณก็เหมือนกันทักษิณก็หลอกอาตมาตั้งแต่ตอนแรกๆจริงๆพูดก็พูดเถอะอย่างอลงกตติขะปัญโยเนี่ยกับทักษิณเนี่ย ก็เป็นมนุษย์ผู้มีความหลอกลวงเช่นเดียวกันโยมเห็นด้วยไหม แม้กระทั่งฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยก็อยู่ในฐานะเป็นมนุษย์ที่มีการเป็นจิ้งจอกหลอกลวงเช่นเดียวกัน และทีนี้เวลามีคนมาหลอกเราอะ ถามว่าเราจะโทษคนหลอกฝ่ายเดียวได้ไหมโยม ต้องโทษคนถูกหลอกด้วยที่โง่ให้เขาหลอก จริงไหมโยม เพราะนั้นอลงกฎที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่าไปโทษอลงกฎคนเดียวอะ ต้องโทษสำนักพุทธด้วย โยมต้องเอาผิดสำนักพุทธด้วยที่ไม่ชำระสาสางที่ไม่ตรวจสอบให้ดีต้องโทษมหาเถรสมาคมด้วย ที่แต่งตั้งสถาปนาจนกระทั่งกลายเป็น เอ่อเป็นพระราชาคณะชั้นราช ทำไมตาถั่วขนาดนั้นน่ะ โยมโยมโยมว่าไหมโอ้เรียกว่าท่านจันทร์ตอนจบเนี่ยทิ้งบอมแรงเลย เนาะ คือต้องต้องโทษแบบนี้ด้วยนะอ้าวอย่างตำรวจเนี่ยถ้าสอนอไหนเนี่ยมีบ่อนการพนันปลดผู้กำกับเลยนะจะบอกให้นะ ย้ายผู้กำกับเลย นะเพราะคุณเป็นผู้กินกับอะนะจนกระทั่งปล่อยให้มีบ่อนการพนันนะนะก็เลยพ้นจากการเป็นผู้กำกับในสำนักงานตำรวจแห่งนั้นเนี่ย อาตมาว่าเรื่องอลงกตเนี่ยต้องปลดผอ.สำนักพุทธเนี่ยโยมเห็นด้วยกับอาตมาไหม เพราะเผลออาตมาแนะนำให้ยุบสำนักพุทธเลยโยมเห็นด้วยอาตมาไหม ต้องยุบสำนักพุทธเลยสังเกตไหมสำนักพุทธเนี่ยผอ.เนี่ยหนีไปต่างประเทศคดีทุจริตเพียบเลยทีเดียวอะ อะไรกันทำงานกับพระสงฆ์องค์เจ้ากลายเป็นจิ้งจอกหลอกลวงกันเยอะเลยทีเดียวอะเอ๊ะท่านจันพูดแรงไปหน่อยไหม พูดตรงใช่ไหม นั่นแหละ นั่นแหละเออ เราควรเนี่ยบางคนไปไปเล่นงานอลงกตเสียจนกระทั่งลืมตั้งคำถามมหาเถรน่ะ ลืมตั้งคำอ้าวไอ้หนุ่มเรียกมหาแถหนุ่มพูดเองนะอาตมาเรียกมหาเถรน่ะ ต้องตั้งคำถามมาตั้งคำถามมหาเถรเออโยม ในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยทรงมีปัญญานะท่านระงับการโปรดเกล้าสมณศักดิ์แปดสิบหนึ่งรูป ระงับการโปรดเกล้าสมณศักดิ์แปดสิบหนึ่งรูปก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจมาก เป็นความกล้าหาญของพระองค์นะอาตมายืนยันเป็นความกล้าหาญของพระองค์เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราจงมีความเจริญก้าวหน้าในธรรมแล้วก็วันที่สามสิบเนี่ยอาตมาจะจัดทำบุญฉลองที่หน้าอนุสรณ์สถานสมเด็จโตวัดระฆังโคสิตารามเราจะตีระฆังแห่งชัยชนะ เราจะตีระฆังแห่งชัยชนะเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าที่วัดระฆังโคสิตาราม ขอความสันติสุขจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลเป็นนิจเทอญ